สวัสดีค่ะ ติ่งรีวิวค่ะ คลิปนี้ติ่งจะรีวิวซีรีส์แนวโรแมนติกคอมเมดี้แฟนตาซีที่นางเอกของเราเนี่ยโดนคำสาปว่าถ้าไปจูบใครแล้วจะทำให้เธอกลายเป็นหมาค่ะได้หนุ่มชาอึนอู comeback มาเป็นพระเอกด้วยกับเรื่อง A Good Day to Be a Dog
한 선생님?
เล่าเรื่องราวของฮันแฮนาคุณครูสาวสอนมัธยมโรงเรียนแห่งหนึ่งค่ะที่มีบุคลิกร่าเริงแจ่มใสเลยแต่ตระกูลของเธอนั้นถูกคำสาปทั้งตระกูลเลยค่ะว่าถ้าหากมีใครในตระกูลนี้ไปจูบกับเพศตรงข้ามเมื่อไหร่อ่ะหลังจากนั้นทุกเที่ยงคืนถึง6 โมงเช้าจะทำให้คนคนนั้นกลายเป็นหมาแต่แล้ววันหนึ่งค่ะเหล่าคุณครูในโรงเรียนได้ชวนกันไปปาร์ตี้กินดื่มกันจนเมื่อครูฮันแฮนาของเรากำลังเมาได้ที่เลยเธอเลยตั้งใจจะไปสารภาพรักกับครูอีโบเกียมคุณครูสอนประวัติศาสตร์ที่เธอแอบชอบนะแต่ด้วยความมึนเมาของเธอในตอนนั้นทำให้เธอสารภาพผิดคนเธอไปจูบแล้วก็สารภาพรักกับคุณครูอีกคนหนึ่งแทนซึ่งคุณครูคนนั้นก็คือคุณครูจินโซวอนที่สอนคณิตศาสตร์ค่ะพอเธอรู้ตัวตั้งสติได้ด้วยความอับอายแล้วก็กลัวคำสาปทำให้เธอวิ่งหนีไปเลยแล้วพอถึงเวลาเที่ยงคืนเธอก็กลายร่างเป็นน้องหมาจริงๆและเพื่อล้างคำสาปนี้หลังจากนี้ภายใน100วันเธอต้องทำให้ครูจินโซวอนจูบเธอในร่างของน้องหมาให้ได้ถ้าไม่อย่างนั้นเธอจะกลายเป็นหมาไปตลอดชีวิตแต่ปัญหามันมีอยู่ว่าครูจินโซวอนเนี่ยดันมีปมความหลังกับน้องหมาทำให้เขากลัวหมาขั้นสุดแล้วเรื่องราวของครูฮันแฮนาจะเป็นอย่างไรและสุดท้ายฮันแฮนาเธอจะล้างคำสาปได้สำเร็จไหมก็ต้องลองไปดูกันเรื่องนี้นะเป็นซีรีส์ที่ดูสบายๆเบาสมองตอนดูก็คือปล่อยใจจอยๆเตรียมเขินนักแสดงได้เลยจ้ะเพราะว่าเรื่องนี้นักแสดงงานดีทุกคนไม่ว่าจะเป็นพระเอกหนุ่มชาอึนอูที่หล่อมาดนิ่งพระรองหนุ่มอีฮอนอูที่หล่อ friendly เห็นไหมคะถ้าจะมีครูหล่องานดีขนาดเนี้ยเราเลือกไม่ถูกเลยว่าเราจะลงเรียนวิชาคณิตศาสตร์หรือว่าเรียนประวัติศาสตร์ดีแต่ทำไมเราต้องเลือกจ้ะทุกคนในเมื่อครูงานดีขนาดนี้ก็ลงเรียนทั้งสองวิชาไปเลยสิคะและนอกจากความหล่องานดีของนักแสดงแล้วนะคะยังมีความ comedy ของนางเอกเข้ามาอีกเพราะว่านางเอกของเราอ่ะเป็นคนขายขำจ้านางเป็นคนโก๊ะโก้ฮาฮานะคะเดี๋ยวสารภาพรักผิดบ้างละเดี๋ยวกลายเป็นน้องหมาบ้างละก็ต้องวิ่งหนีคนนะแล้วปิดเรื่องนี้ไว้เป็นความลับไปอีกค่ะ และด้วยความที่ซีรีส์เรื่องนี้สร้างจากเว็บตูนนะในเรื่องมันเลยจะมีซีนเป็นการ์ตูนเยอะมากเลยคือมันจะมีความน่ารักสดใสตามสไตล์ซีรีส์ที่สร้างจากเว็บตูนจ้ะ acting อะไรใดๆอ่ะมันก็เลยจะดูโอเวอร์ล้นๆหน่อยนะตอนนางเอกกลายร่างเป็นน้องหมาก็น่ารักมากนะคะใครที่เป็นทาสน้องหมาบอกเลยว่าโดนเรื่องนี้ตกแน่นอนเลยค่ะเพราะน้องหมาเรื่องนี้น่ารักน่ารักเยอะมากดูแล้วมันน่ารักไปหมดตอนดูก็คือนอนอมยิ้มเลยอะพระเอกก็คือหนุ่มชาอึนอูที่รับบทเป็นครูจินโซวอนค่ะในเรื่องเขาจะเป็นครูสอนวิชาคณิตศาสตร์นะคะที่หล่อ perfect มากๆเลยเหมือนอย่างที่นักเรียนเขาบอกนะคะว่าถ้าวันนี้คุณครูหล่อแล้วพรุ่งนี้คุณครูยังหล่อได้มากกว่านี้อีก ถ้าสมมติว่าติ่งได้เรียนโรงเรียนนี้นะคะทุกคนติ่งพูดเลยว่าติ่งจะนั่งแถวกลางนะคะเป็นคนแรกนั่งข้างหน้าสุดแน่นอนค่ะถามว่าตั้งใจเรียนคณิตศาสตร์ไหม ตั้งใจดูครูสอนคณิตค่ะทุกคน คือถ้าครูจะหล่องานดีขนาดเนี้ย เราจะเรียนรู้เรื่องได้ยังไงก่อน ในเรื่องอ่ะครูจินโซวอนค่อนข้างเก็บตัวค่ะ สนิทกับแค่ครูอีโบกิยอม ครูสอนประวัติศาสตร์คนเดียวจ้า พอเวลาที่เขาอยู่กับนางเอกอ่ะเขาก็จะแอบรู้สึกอึดอัดนะคะ จนนางเอกอ่ะเข้าใจผิดคิดว่าพระเอกอ่ะไม่ชอบตัวเอง แต่จริงๆแล้วอ่ะติ่งคิดว่าพระเอกชอบนางเอกนะทุกคน เพราะพระเอกดูมีใจอ่ะ สายตาต่างๆที่มองดูนางเอกอ่ะดูมีอะไรนะคะ ที่เขาพูดว่าเขาอึดอัดแต่แท้จริงแล้วอ่ะเขาแอบชอบหรือเปล่า เห็นพระเอกดูเงียบๆมาดนิ่งๆแบบนี้นะคะ แต่ในเรื่องอ่ะพี่เขาใส่ใจนางเอกมากนะ พอเห็นนางเอกซึมๆเงียบๆเนี่ยพระเอกก็ซื้อเค้กมาฝากจ้ะ แล้วก็มีการมายืนแอบดูนางเอกกินแล้วยิ้มอย่างเงี้ย ทางเราว่ามีใจชัวร์นะคะ แล้วจริงๆแล้วอ่ะจังหวะที่นางเอกเมาแล้วไปจูบพระเอกอ่ะ พระเอกไม่ผลักเลยจ้ะแม่ คือยืนนิ่งๆให้เขาจูบเลย เอ๊ะ หรือว่าเขามีใจกันนะ
보 겸쌤은 키스하면서도 말을 안 해?
ส่วนปมที่พระเอกกลัวหมา ตอนแรกติ่งก็คิดนะคะว่าพระเอกอาจจะกลัวหมาแค่บางตัว กลัวหมาแค่บางพันธุ์หรือเปล่า เช่นหมาบางตัวที่แบบว่าตัวใหญ่ๆ ตัวดูดุๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ปรากฏว่าพระเอกของเรากลัวทั้งหมดจ้า หมาตัวเล็กน่ารักน่ารักปุ๊กปิ๊กก็กลัวนะคะ ตัวใหญ่นี้ยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ กลัวจริงจังอะตอนกลัวก็คือหน้าซีดไปเลย แล้วในซีรีส์เขาก็เก่งนะที่ทำให้เราเข้าใจว่าพระเอกคิดยังไงกับหมา คือในขณะที่คนทั่วไปอย่างเรานะคะ คือมองว่าหมาตัวเนี้ยที่เป็นนางเอกอะว่าเป็นเจ้าลูกหมาตัวเล็กสีขาวน่ารักปุ๊กปิ๊ก คือใครเห็นก็รู้สึกอยากอุ้มอยากกอดนะ แต่พระเอกกลับกลัวหมาจ้ะ ในสายตาพระเอกก็คือมองหมาตัวนี้ว่าเป็นเหมือนแบบปีศาจน่ากลัวน่ากลัวเลย ดูแล้วก็แอบหนักใจแทนนางเอกเลยนะคะ ว่าไม่ง่ายแน่ๆเลยที่จะถอนคำสาปนี้ ส่วนนางเอกก็คือพักกียองที่รับบทเป็นฮันแฮนา ในเรื่องอะเธอเป็นครูสาวสอนมัธยมนะคะ ที่เป็นคนน่ารักร่าเริงสดใสอะแต่ว่าโดนคำสาปประจำตระกูล ก็คือถ้านางไปจูบกับผู้ชาย นางจะกลายเป็นหมาทันทีภายใน1นาทีเลยค่ะ และหลังจากนั้นนะก็จะเป็นหมาในทุกๆวันตั้งแต่ตอนเที่ยงคืนไปจนถึงตอน6โมงเช้าเลย แล้วพอตอนเช้าอ่ะนางก็จะแอบโป๊ๆด้วยนะ เอ็นดูมาก ซึ่งถ้าเกิดว่านางแก้คำสาปไม่ได้ภายใน100วันน่ะนางจะกลายเป็นหมาตลอดชีวิตเลยค่ะ และคำสาปเนี่ยไม่ได้เป็นแค่นางเอกคนเดียวนะ เป็นกันทั้งตระกูลทั้งเครือญาติเลยจ้า คือมีคนในเครือญาตินางเอกนะคะ ที่โดนคำสาปนี้ไปแล้ว แถมแก้คำสาปไม่ทันด้วย ส่วนนางเอกของเราก็ต้องลุ้นกันนะ เพราะอย่างที่บอกค่ะว่าพระเอกกลัวหมาหนักมากแล้วติ่งไม่แปลกใจเลยอะว่าทำไมนางเอกถึงชอบพระรองนะคะ เพราะพระรองนอกจากจะหล่อ friendly ขี้เล่นแล้วอะเขายังใจดีแล้วก็ชอบน้องหมามากๆค่ะ นางเอกก็เลยคิดว่าถ้าตัวเองกลายร่างเป็นหมาพระรองก็น่าจะช่วยแก้คำสาปได้ ก็คิดว่าถ้าคบกันน่ะมันจะไปกันรอด แต่ใดๆอะติ่งว่าพระรองแอบมีความน่าสงสัยอยู่ค่ะทุกคน มีใครสังเกตไหม ตอนที่พระรองสอนวิชาประวัติศาสตร์อะแล้วนักเรียนถามว่าถ้าย้อนเวลากลับไปได้อะอยากจะกลับไปแก้ไขอะไรมากที่สุด ซึ่งพระรองก็พูดนะคะว่ามีปีหนึ่งที่เขาอยากจะแก้ไขอะเอ๊ะหรือว่าพระรองของเรารู้เรื่องคำสาปของนางเอกคะหรือว่าในอดีตอ่ะเขาอาจจะเกี่ยวข้องกับคำสาปนางเอกหรือเปล่าอันนี้ก็น่าสงสัยมากๆแล้วการที่พระรองอ่ะชวนพระเอกไปเล่นเกมเอาชีวิตรอดกันแค่2คนน่ะอันนี้มันก็ดูแปลกๆนะคะคือดูเหมือนพระรองเองก็มีแผนอะไรอยู่ในใจก็ไม่รู้อ่ะตอนดูติ่งก็รู้สึกว่า เอ๊ะดูเขาว่าดูมีแผนการยังไงก็ไม่รู้อะทำไมเขาถึงชวนพระเอกไปเล่นเกมนี้แล้วทำไมต้องชวนกันไปเล่นกันแค่2คนนะคะอันเนี้ยติ่งว่าเขาน่าจะเฉลยในช่วงท้ายๆแหละอีกอย่างที่รอเฉลยเลยก็คือจะเห็นว่าซีรีส์มีตัดไปใน part อดีตด้วยนะคะซึ่งใน part อดีตนางเอกกับพระเอกของเราเขาเคยรู้จักกันมาก่อนค่ะเคยเจอกันเคยช่วยเหลือกันติ่งคิดว่าที่เขามี part ย้อนอดีตน่าจะเกี่ยวข้องกับคำสาปประจำตระกูลนางเอกแน่เลยค่ะและที่ยิ่งยืนยันนะคะว่าทฤษฎีนี้เป็นไปได้เพราะว่ามีโปสเตอร์พระนางในชุดย้อนยุคด้วย part อดีตก็น่าจะสำคัญนะซึ่งพอพูดเงี้ยขอชมชาอึนอูอีกนิดนึงนะคะคือชาอึนอูอ่ะหล่อทุกภพหล่อทุกชุดหล่อทุกชาติอ่ะติ่งรู้สึกว่าเขาหล่อเหมือนเดินออกมาจากในเว็บตูนจริงๆอ่ะแล้วหล่อหน้าใสมากๆเลยเนาะคือถ้าเขาจะรับบทเป็นนักเรียนหรือนักศึกษาติ่งก็รู้สึกว่าก็ยังดูเข้ากันอ่ะไม่ติดเลยและอีกคนที่งานดีนะคะนอกจากพระเอกพระรองแล้วก็มีน้องนักเรียนคนนึงค่ะที่อยู่ในห้องที่นางเอกเป็นครูที่ปรึกษาคือน้องคนนี้แอบรู้ความลับของนางเอกค่ะว่านางเอกกลายเป็นหมาแล้วน้องเขาพอรู้อย่างนั้นนะคะก็คือดูแลนางเอกดีมากเลยทุกคนคือน่าเอ็นดูสุดๆเป็นนักเรียนที่ใส่ใจคุณครูมากเลยและด้วยความที่ซีรีส์เรื่องนี้สร้างจากเว็บตูนอ่ะมันก็จะมีฉากที่มีการ์ตูนเยอะหน่อยนะคะอย่างตอนที่นางเอกอ่ะพยายามหนีออกจากห้องอ่ะนางกลายเป็นหมาแล้วใช่ไหมนางก็พยายามที่จะเปิดประตูมากนะคะพยายามที่จะกระโดดอ่ะแต่พออยู่ในร่างน้องหมามันก็ยากไงนางเอกก็กระโดดอยู่อย่างนั้นนะคะคือเอ็นดูมากๆตอนนี้ติ่งดูมา2ตอนจากทั้งหมด14ตอนนะคะพูดเลยว่าติดมากติดชาอึนอูแล้วหนึ่งแล้วก็ติดความสนุกของซีรีส์ด้วยนะคะติ่งรู้สึกว่าเป็นซีรีส์ที่ดูสบายๆแบบไม่เครียดเลยทุกคนคือถอดสมองมาดูได้แบบปล่อยใจจอยๆนอนอมยิ้มได้ทุกตอนเลยนะคะแล้วตอนนี้ทางเราแอบคาดหวังฉากแบบโรแมนติกกุ๊กกิ๊กแล้วนะแต่น่าเสียดายค่ะที่เรื่องนี้ on สัปดาห์ละตอนเองนะคะนอกจากสัปดาห์แรกค่ะ EP 1 EP 2 ใช่ไหมที่ on 2ตอนค่ะหลังจากนั้นน่ะสัปดาห์อื่นๆจะ on สัปดาห์ละ1ตอนเท่านั้นนะคะทางเราลงแดงแล้ว1ตามไปดูกันได้ที่แอปวิวค่ะเรื่องนี้เป็นวิว original นะเพราะฉะนั้น on แค่แอปวิวแอปเดียวเท่านั้นค่ะและคลิปนี้ไปก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย